เท่ากับว่าเหลือเวลาอีกราวๆเดือนเศษค่ะจะเพียงพอที่จะสร้างความยุติธรรมให้กับครอบครัวผู้สูญเสียได้หรือไม่รัฐบาลควรจะต้องทำเรื่องนี้อย่างไรนะคะพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เอกรินทร์ ต่วนศิริอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณพรวดีกับคุณจิรชาตาครับ
ค่ะอาจารย์มีคำถามอย่างมากค่ะว่า19ปีที่ผ่านมามันผ่านมาแบบนี้ได้อย่างไรในมุมมองของอาจารย์คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรื่องมันยังคงยืดเยื้อมาท่ามกลางความสงสัยและความรู้สึกที่สำคัญของคนในพื้นที่นะคะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มี2ประเด็นนะครับ ในประเด็นแรกเราก็ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเหตุการณ์เมื่อเกือบจะ 20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ตากใบเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการยุติธรรมที่ถูกตั้งคำถามนะครับ โดยเฉพาะกรณีคนที่เสียชีวิตจากการ ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งมาลุกขึ้นสู้ณ ปีนี้วันนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงตั้งแต่วันที่ 26 เลยแล้วกันนะครับ หลังจาก ประชาชนได้เสียชีวิตนะครับ หลังจาก 25 ตุลาคมเนี่ยครับ ปี 2547 ผมอยู่ในเหตุการณ์ช่วงนั้นด้วยนะครับ ก็ติดตามสถานการณ์ เราเห็นว่ากระบวนการ ของชาวบ้านโดยเฉพาะของเหยื่อครอบครัวเนี่ยนะครับ เขาต้องเผชิญอย่างแรกก่อนนะครับ เขาต้องเผชิญว่าพวกเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่ สมควรแก่ความตาย <coughs> อย่างแรกก่อนก็คือว่าสังคมไทยตอนนั้นมองว่าการชุมนุมการ ของชาวบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดและการปฏิบัติ ของเจ้าหน้าที่นะครับ ณวันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ณสังคมไทยณวันนั้นนะครับชาวบ้านต้องอยู่ในความรู้สึกอึดอัดใจพูดอะไรไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยฮะไม่สามารถจะสื่อสารใดๆกับสังคมไทยได้เลย
อืม
นะครับ เรื่องที่หนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นนั้นกระบวนการยุติธรรมก็ไม่ได้บอก เขาตั้งแต่ตอนแรกว่าพวกเขามีสิทธิ์ ที่จะฟ้องมีสิทธิ์ที่จะถามว่าเหตุใดญาติ
อืม
สามีเขาลูกชายเขาถึงเสียชีวิต
อืม
ประการที่สอง ผลของณวันนั้นนะครับณวันนั้นอย่าลืมว่านอกจากคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยยังมีคนที่รอดชีวิต
ค่ะ
คำถามสำคัญคนที่รอดชีวิต พวกเขาหลายคนพิการ พวกเขาหลายคนต้องเจ็บช้ำน้ำใจ และตั้งคำถามว่าเหตุใดพวกเขาณวันนั้นวันที่ถ้าเราพูดกันตรงๆวันนั้นคือเดือนรอมฎอนที่ทุกคน ถือศีลอดใช่ไหมครับแล้วก็ต้องอยู่ในรถ
ค่ะ
ของทหาร แล้วก็หลายที่ผมไปสัมภาษณ์ผู้คนนะครับ ที่รอดชีวิตมาได้เขารอดชีวิตเพราะ เลือดของคนที่อยู่เลือดและก็น้ำแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับวันนั้นของคนที่เสียชีวิตเขาถึงรอดมาได้ฉะนั้นความบอบช้ำน้ำใจของคนที่รอดชีวิตณวันนั้นก็คือเขาตั้งคำถามตลอดว่าทำไมเจ้าหน้าที่รัฐถึงต้องปฏิบัติกับพวกเขาเหล่าอย่างนี้
อืม
ฉะนั้นผลที่กรณีเคสที่ผมขอยกตัวอย่างจากการที่ผมไปลงสัมภาษณ์ ก็มีคนหนึ่งก็ชื่อมะรอโซผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่าคนรอดเนี่ยเขารู้สึกคับข้องใจยังไง
อืม
ค่ะ
ผู้คนหนึ่งคนมะรอโซเขาตั้งคำถามเรื่องนี้ตลอดจนสุดท้ายเขาเนี่ยอดทนไม่ไหวเพราะสังคมไทยไม่เปิดโอกาสให้เขาพูดเขาเลยต้องไปเข้ากระบวนการ ติดอาวุธในการต่อสู้กับรัฐ
ค่ะ
นะครับหลังเขาเสียชีวิตผมก็ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์เขาภรรยาเขาให้การกับผมแบบนี้นะครับคุยแลกเปลี่ยนกันแกบอกว่า มะรอโซเป็นคนธรรมดาเลยเป็นคนผู้ชายทั่วไปแต่วันนั้นเขาตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงถูกปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่รัฐอย่างนั้นและก็ไม่มีแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐก็ติดตามเขาตลอดผมจะชี้ให้เห็นว่าตลอดหลังจากวันที่
อืม
25 นะครับเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้ติดตามของคนต่อคนผู้ที่รอดชีวิตด้วยฉะนั้นเองกรณีมะรอโซก็คือจากคนธรรมดานะครับเมื่อเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเขาก็ไปเลือกใช้วิธีการแบบอื่นเนี่ยฮะสังคมไทยไม่ตระหนักเรื่องนี้ว่าเวลาไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นเนี่ยพื้นที่ทางการเมืองไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้พื้นที่การใช้ความรุนแรงเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
อืม
เปิดช่องทางให้คนเหล่านี้ไปเลือกใช้พื้นที่เหล่านั้นนะครับใน2ประเด็นนี้ที่ผมจะชี้ให้เห็นก็คือว่าณจนมาถึงวันนี้นะครับก็คือสิ่งที่เราจะแก้ไขได้อย่างไรผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าคือการต้องเปิดเผยความจริง
ค่ะ
อืม
ว่า เหตุการณ์ณวันนั้นเนี่ยครับความจริงมันคืออะไร
ค่ะ
ค่ะ
เรามีคณะกรรมการถ้าเราดูหลังจากเหตุการณ์ก็มีการตั้งคณะกรรมการจากรัฐบาลเองหรือองค์กรอิสระเองนะครับเพื่อจะสืบสวนสอบสวน
ค่ะ
กรณีของตากใบนะครับอย่างน้อยๆ 3-4 ชุดนะครับถ้าเรากลับไปดูตัวรายงานแต่รายงานนั้นก็ไม่สามารถที่จะ นำไปสู่หลักของการปฏิบัติก็คือการคืนความยุติธรรมหรือการบอกว่าความจริงวันนั้นเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่สำคัญคือ
อืม ค่ะ
ใครจะต้องรับผิดชอบ
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมที่ชี้ให้เห็นณวันนี้ ก็เพื่อจะสะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
อืม
พอความจริงไม่ถูกเปิดเผยขึ้นสิ่งที่ปรากฏตลอดเวลาก็คืออะไรฮะชาวบ้านเขาก็จัดงานเล็กๆการรำลึกจัดงานเรียบๆง่ายๆ
ค่ะ
ค่ะ
กลัวเจ้าหน้าที่และหลายต่อหลายครั้งในพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ก็ไป เขาเรียกว่าไปจับตาพวกเขาอีกเวลาเขาจัดงาน
อืม
อืม
เหตุการณ์
ค่ะ
ตากใบรำลึกตากใบความอึดอัดบรรยากาศแบบเนี้ยเพราะว่าความจริงไม่ได้ถูกเปิดเผยและก็
อืม
ค่ะ
ไม่ถูกมาแบให้เห็นว่าเรื่องที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นครับผม
ค่ะ
อาจารย์คะถ้าเกิดว่าให้มองย้อนกลับไปเนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าเหตุการณ์ปล้นปืนที่กองพันพัฒนาที่4ช่วงต้นปีแหละ4มกราคม47
ในเบื้อง
แล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ด้วย แล้วพอมาถึงวันที่ 25 ตุลา 47 ที่เป็นการสลายการชุมนุมที่ตากใบเนี่ยเราอาจจะมองได้ไหมว่ามันเป็นความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันที่มันส่งต่อกันมาทำให้เหตุการณ์ที่ตากใบกลายเป็นการถูกผูกโยงกับเหตุการณ์ปล้นปืนอันเป็นจุดเริ่มต้นของสถานการณ์ไฟใต้ แล้วมันยิ่งทำให้ไฟใต้เนี่ยมันโหมแรงขึ้นณจุดนั้น มันก็เลยไม่มีใครอยากจะไปแตะหรือเปล่าอาจารย์ที่ทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยความจริงมันถึงไม่ปรากฏสักทีกว่าที่สังคมจะได้เรียนรู้มันเหมือนกับกลายเป็นว่าปล่อยให้เวลาเนี่ยมันเยียวยาทุกอย่างไปเองอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ผมขอบคุณนะครับสำหรับคำถามผมคิดว่าผมจะชวนให้เห็นลึกมากกว่านั้น ในความหมายของผมนะครับผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่เหตุการณ์วันที่ 25 หรือเหตุการณ์เกิดวันที่ 4 มกราคม
อืม
สิ่งสำคัญแน่ผมคิดว่าสังคมไทยคุ้นชิน
ค่ะ
กับสิ่งเหล่านี้
อา
ย้อนกลับไปนะครับเหตุการณ์ 6 ตุลาเองก็ตาม 2519 นะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงทางการเมืองตลอดที่ผ่านมาที่สังคมไทยเนี่ยคุ้นชินกับการปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยพ้นผิดลอยนวล
ค่ะ
อืม
อืม
ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยถ้าเหตุการณ์ตากใบจะมีวิถีของการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่อย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรายอมตลอดว่าคนที่ถืออำนาจรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐเมื่อทำให้ประชาชนสูญเสียชีวิตเนี่ยจะพ้นผิดลอยนวลด้วยกฎหมายพิเศษหรือด้วยเงื่อนไขพิเศษ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในนามของรัฐเนี่ยจะกระทำกับประชาชนแบบไหนก็ได้ตลอดที่
อืม
อืม
ผ่านมา
ค่ะ
จากประสบการณ์ทางการเมืองฉะนั้นเราเลยไม่เรียนรู้เหล่านี้เหตุการณ์ตากใบเป็นส่วนหนึ่งจากวัฒนธรรมของสังคมไทยที่
ค่ะ อืม
ค่ะ
ปล่อยให้คนผิด ลอยนวลพ้น
ลอยนวล
อืม
ค่ะ
ผิดลอย นะครับ
ค่ะ
ประการต่อมาในกล่าวเฉพาะเจาะจงในเหตุการณ์ทางภาคใต้ การที่ปล่อยให้เหตุการณ์ 4 มกราและจนมาถึงเหตุการณ์คือเซะนะครับแล้วก็เหตุการณ์
ค่ะ
จริงๆมันมีเหตุการณ์ก่อนนั้น 4 มกราและก็
อืม
12 มีนาคมก็คือการอุ้มหายทนายสมชายนีละไพจิตรซึ่งการอุ้มหายตรงนี้เกิดที่กรุงเทพมหานครนะครับ
อา อืม
ค่ะ
ค่ะ
ที่หน้ารามคำแหง
ค่ะ
ฉะนั้นผมกำลังจะบอกไม่ว่าที่ใดที่ในประเทศไม่ได้เป็นที่ที่ปลอดภัยเมื่อคุณปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะกระทำต่อคนที่มองว่าเป็นภัยคุกคามต่อรัฐเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
กระทำแบบไหนก็ได้ฉะนั้นกลับมาสู่ประเด็นก็คือเรื่องวันที่
ค่ะ
25 เฉพาะเจาะจงเนี่ยผมคิดว่านี่คือเป็นผลพวง
ค่ะ
จากสังคมไทยที่ปล่อยให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นเราคุยเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการที่จะพูดแต่เหตุการณ์ตากใบแต่เรากำลังคุยวางบรรทัดฐานมาตรฐานในอนาคตที่เราจะอยู่ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ว่าเรื่องเหล่านี้ ต้องไม่เกิดขึ้นอีก
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าที่ใดเอง
ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในยุคของคุณทักษิณอาจารย์มีความหวังกับรัฐบาลคุณแพทองธารที่จะให้คำตอบที่เป็นธรรมได้มากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ ครับ ผมมองเป็น2ประเด็นผมอยากจะสื่อสารตรงๆกับ รัฐบาลผมคิดว่าเหตุการณ์ตากใบเป็นโอกาสของรัฐบาล ที่จะ ทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่น เป็นโอกาสแบบไหนครับเป็นโอกาสก็คือการที่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลนะครับ
ค่ะ
สนับสนุนให้กระบวนการยุติธรรมทำงานอย่างปกติโดยไม่ใช้อภิสิทธิชนใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญถ้ารัฐบาลทำแบบนี้ได้แล้วก็ทำให้กระบวนการเรื่องตากใบเนี่ยดำเนินตามไปตามกระบวนการยุติธรรมและก็มีเขาเรียกว่าเจตจำนงทางการเมืองที่จะคืนความยุติธรรมให้กับผู้คนภาคใต้ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นต่อในการพูดถึงเรื่องกระบวนการสันติภาพ
อืม
ในเรื่องอื่นๆด้วยเรื่องที่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ประการที่สองผมว่ารัฐบาล ถ้าอีกด้านหนึ่งถ้าไม่ให้ความร่วมมือหรือมองเรื่องนี้ละเลยไปแล้วก็ปล่อยให้หมดอายุความในอีกเดือนกว่าๆนะครับคำถามสำคัญก็คือรัฐบาลจะบริหารจัดการปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างไร
ค่ะ อืม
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 ไม่ต้องพูดถึงกรณีของกระบวนการพูดคุย ใดๆเองก็ตามนะครับที่จะเกิดขึ้นแต่มันส่งผลต่อความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
ต่อรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลนี้ซึ่งมีความผูกพันกับรัฐบาลคุณทักษิณด้วยอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นข้อท้าทายถ้า
ค่ะ
ค่ะ
มองเป็นโอกาสก็เป็นโอกาสแต่ถ้ามองว่าไม่ทำอะไรเลยก็จะสูญเสียโอกาสครั้งนี้ครับผม
ค่ะ
แต่ยังคงเป็นวิกฤตต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะก็เป็นมุมมองนะคะของอาจารย์เอกรินทร์ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็ติดตามในเชิงวิชาการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมองเป็นองค์รวมในการจัดการพื้นที่ภาคใต้โดยใช้เหตุการณ์นี้ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่มาเป็นจุดที่จะทำให้เกิดศรัทธากับรัฐบาลชุดนี้ก็ยังคงพอมีเวลาที่จะทำได้อยู่ผ่านกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ค่ะ